Up with it, girl. Rock with it, girl. Show them it, girl. With a bang bang. Bounce with it, girl. Dance with it, girl. Get with it, girl. With a bang bang.
ฮัลโหล เพื่อนร่วมทริปของเรานะคะ ชื่อนัท
สวัสดีค่ะ
<laughs> ก็คือว่าตอนนี้เราเพิ่งออกมาจากโรงแรมนะคะ แล้วก็กำลังจะไป South Beach กัน แต่ปัญหาก็คือตอนแรกเราคิดว่าจะเรียก Uber กัน แต่ทีเนี้ยแอปมันมีปัญหาหรือว่าบัตรเรามีปัญหาหรืออะไร
ต้องนะคะ
something เนี่ยแหละ
เรามี
มันก็เลยเรียกไม่ได้ <laughs> คือ Uber ตรงนี้เยอะมาก คือเห็นในแอปแล้วแบบ โอ๊ย ควรจะได้ไปถึงแล้วอะ
แล้ว bus อยู่ไหน station อยู่ไหน
เออ แล้วทีเนี้ย แล้วก็มีอีกหนึ่ง choice ก็คือเรียกแท็กซี่ แต่ว่าด้วยความงกของเรา
ใครงงใคร
<laughs> เออกูงกเอง <laughs> ไม่อยากเสียเท่าไหร่นะ25 ดอล
25
แล้วก็เลยตัดสินใจว่า
คูณเป็นเงินไทย
ขาไปเราจะไป เขาเรียกอะไรนะ เราจะไป bus
เราจะไป bus กันนะคะแบบ
คอยดูกันว่าเราจะรอดหรือจะร่วง
ว่า public bus
เพราะว่า bus มันแค่2 ดอลต่อคน โอเค จริงระยะทางมันไม่ได้ไกลเลยอ่ะ มันแค่แบบประมาณ 13 นาทีเอง ถ้าเกิดว่าเราไปแท็กซี่อ่ะ แต่ถ้า bus ก็ประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วก็ยังไม่รู้เลยด้วยว่าจะลงตรงไหน
ก็ bus ก็อยู่
อ่ะไป
มันขาวยังอ่ะ
ได้ยังปะ เขาบอกให้เรานั่ง bus ตัว S
สาย S
สาย S
ถ้าไม่มีก็ชาลี
ตรงแน่ใจนะว่ามันคือตรงนี้
แกมันมีอยู่ที่เดียวปะวะ
เอออันนี้นี่มันเขียนว่าป้าย bus
สนุกค่ะวันนี้
โอ้ยตายแล้วเหมือนกับว่าเรามี day off สักแบบ2 วันอะไรอย่างงี้จริง ๆ ไม่ใช่นะคะ ต้องกลับโดฮาคืนนี้แล้ว เย็นนี้ด้วยค่ะคุณ อีก 15 ชั่วโมงนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็อยู่บน bus แล้ว
Inform the driver of emergency.
รถกำลังออกนะคะ ดูซิว่าเราจะ
Bus
ลงถูก station หรือเปล่า
Bus number อะไรนะคะ
S something S 120
S เขาจะไป South Beach เราไป S
ง่วงๆไปกับเขาเนี่ยแหละ มึนๆ โอเค
เร็วเร็ว
With a bang bang.
I'm going through a love, love, love hangover.
Yeah, and I'm hoping you got some.
ตอนนี้กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ <laughs> ยังไม่ถึงชายหาดเลย
เที่ยงแล้ว
ตี ถึงเวลากลับแล้วนะเนี่ยเอาจริง โอเค เรากำลังจะมุ่งหน้าพยายามจะไม่แวะที่ไหน
แพนกล้องไว้ข้างหน้าค่ะเพราะว่ามีผู้ชายหล่อเดินมานะ
<laughs> นี่คือเหตุผลใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะคะ อันนี้คือเพื่อนสาวหรือเปล่า
Should I let it go? I don't even know how this is gonna go. How this is gonna go. I'm going through a love, love, love hangover, yeah. And I'm hoping you got something that can clear my head. Maybe it's love, love, love. It could be love, love, love. Maybe it's love, love, love. And I hope it's not all in my head. Oh, it happened so fast, can't even explain it. Don't know how to act, I can't even fake it. We need to rewind. How far did we take it? I need to know how this is gonna go. How this is gonna go. I'm going through a love, love, love hangover, yeah. And I'm
ไปดูว่า
โอเคค่ะ ตามไปค่ะ
เห็นปลาฉลามไหม
มีปลาฉลามด้วย
เห็นปลาโลมาไหม สองถ่ายจริงๆถ่ายจริงสุดยอด ให้ดูคนถ่ายนิดนึงนะคะ เซ็กซี่เวอร์
มีแฟนแล้วค่ะ
ทำไมไปประกาศแบบนั้นล่ะ เราต้องบอกว่าเราโสดสิ เพราะเรามาต่างถิ่น
How this is gonna go. I'm going through a love.
เรากำลังเดินตามหาป้ายไมอามี่บีชที่มันอยู่กับ Lifeguard Hut นะคะ <laughs> ซึ่งเมื่อกี้เราต้องอยู่ตรงที่อะไรนะ เหมือนเป็นบล็อกที่ 16 อะไรเงี้ย แล้วเขาบอกว่าอยู่ที่ 10 Street ก็คือเราต้องเดินมาอีก 10 บล็อก ซึ่งมันไกลมาก
หนึ่งบอกไก่มอ
คือ เราเดินประมาณแบบ 10 กว่านาทีได้เนาะ ก็ยังไม่ถึง คือเพิ่งผ่านมาประมาณ 2-3 บล็อกอะไรเงี้ยโอเค
เออ
give up ไม่ไหว <laughs> แล้วเป็นไงจ้าเช่าจักรยานจ้า <laughs> โดนกินตังไปเรียบร้อย
อย่าพูด
เพราะว่าเอาจักรยานออกไม่ได้ ก็เลย last chance เพราะว่าเราไม่มีเวลาแล้ว นั่งแท็กซี่มาเลยจ้ะ
เท่าไหร่นะคะ7 ดอลค่ะ
เบาๆ สวยๆรวยอยู่แล้ว
รวยค่ะ
เพื่อนเรารวย <laughs> เราไม่รวย
มือ ไม่ใช่แล้วค่ะ
<laughs> เราคิดว่าน่าจะเป็นอันนั้นนะคะ มันอยู่ตรงนั้น
Hoping you got something that can hear.
ถ้าไม่ใช่นี่คือไม่เอาแล้วนะ ไม่ไหวละ
เออกลับค่ะ
เราพยายามแบบเต็มที่ที่สุดแล้ว
เออ
And I hope it's not all in my head. This isn't
จริงๆมันต้องใช่ ไหนวะ
ไหนอะ มันอยู่ไหน ถึงแล้ว
ดีใจยิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่ค่ะคุณผู้ชม
แล้วแม่งมีอยู่หลังเดียวด้วยคือประเด็น
ยี่บ้าแล้วดูชายหาดดิคือสุดลูกหูลูกตาแล้วจะให้เดินหาอีเนี่ย
แค่อีป้ายอันนี้มันควรทำแบบว่าสุภาพ
อ่ะใช่ค่ะ ขอตัวไปถ่ายรูปก่อนนะคะ บาย
I'm going through a love, love, love hangover, yeah. And I'm hoping.
เสร็จสิ้นภารกิจเป็นที่เรียบร้อย เราไปตามหาป้ายไมอามี่บีชเจอแล้วนะคะ ร้อนมากกำลังจะกลับโรงแรม
Don't know how to act, I can't even fake it. We need to rewind. How far did we take it? I need to know how this is gonna go.